ถ้ารถเพื่อนๆนะครับมีเสียงอะไรดังขึ้นมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแปลว่าอาจจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่รถเรานะครับ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับข้อมูลที่ผมขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ติดตามช่องของผมนะครับยังไงก็รบกวนด้วยนะครับผม เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะก็จะเป็นเรื่องของเสียงประหลาดที่เกิด จากรถเรานะครับ วันนี้ขอเป็นเรื่องของเสียงที่แบบ เขาเรียกไงนะ เสียงแบบไอ้เพื่อนๆเสียงมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ในรถแบบตามคอนโซลตามขอบประตูอะไรเงี้ยโอเคขอไม่พูดถึงนะแต่เอาเป็นเสียงที่มันแบบอาจจะเห็นได้ชัดจากเครื่องยนต์จากช่วงล่างอะไรประมาณนี้นะครับหรือจากใต้ท้องรถ นะ จะมาให้ดูว่าถ้าเสียงลักษณะแบบนี้ มาจากตรงนี้ คิดว่าน่าจะเกิดจากอะไรไม่แน่ใจว่าจะครบ ทุกตำแหน่งที่เพื่อนๆอาจจะเคยประสบมาหรือเปล่านะครับผมไม่เป็นไรก็น่าจะเป็นไกด์ไลน์อะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วกันนะโอเคจะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ โอเคขอเริ่มต้นที่เครื่องยนต์ก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้ามีเสียงประหลาดๆดังหลังสตาร์ทเครื่องนะ เดี๋ยวจะให้ลองให้ฟังนะครับผมว่ามีของรถผมเป็นหรือเปล่านะเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อนแป๊บนึง นี่ใช้กุญแจสตาร์ทเครื่อง เจ๋งไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าผมสตาร์ทได้ไงนะกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะ โอเคอันนี้คือเสียงปกตินะครับผม นี่คือเสียงปกติเลยนะ เพื่อนๆไม่ได้ยินนะครับผมว่าเป็นเสียงอะไร โอเคเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อน แหมเป็นไงล่ะดับสตาร์ทได้ด้วยรีโมทแล้วก็ดับได้ด้วยรีโมทโอเคไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะ เสียงที่ผมบอกว่าโอเคมันดังหลังจากสตาร์ทเครื่องนะครับหรืออุ่นเครื่องไปสักระยะหนึ่งนะครับเสียงมันอาจจะดังวีดวีดจี๊ดแต่แถวมาจากห้องเครื่องนี่แหละ แล้วสักพักนะครับอาจจะเงียบไปเองนะหรือระหว่าง ขับรอบเดินเบาเนี่ยก็อาจจะมีเสียงแบบมามาหายหายนะครับอาการแบบนี้นะชัดเลยนะครับผมน่าจะมาจากสายพานนะนี่สายพานเครื่อง ถ้าอย่างนิสสันมาร์ชนิสสันอัลเมร่าเนี่ยก็ตรงนี้เลยนะ สายพานเครื่องเนี่ยอาจจะหย่อนหรือว่าตั้งมาไม่ดีตั้งมาผิดวิธี อะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะเกิดจากสภาพเสื่อมของสายพานนั่นเองนะครับกรณีนะครับผมก็ไม่ยากอะไรก็สามารถไปปรับตั้งสายพานใหม่แต่มันก็อาจจะเป็นการแก้ไขชั่วคราวนะครับผมทางที่ดีเนี่ยก็ต้องควรให้ช่างมาตรวจสอบว่าสายพานเราอาจจะ เก่าแล้วหรือเปล่าชำรุดแล้วหรือเปล่าถึงระยะที่มันต้องเปลี่ยนแล้วหรือเปล่านะครับผม ขอกลับมาที่ห้องโดยสารกันหน่อยนะครับผมบางทีนะครับเราขับรถแล้วเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ย โอเคประมาณนี้นะเอาจริงๆไม่ต้องเร่งเครื่องอาจจะรอบแบบ สูงๆหรือแบบตอนออกตัวอะไรเงี้ยอาจจะมีเสียงแบบ อู้อู้หรือว่าโอเคมันอาจจะแบบพร้อมกับการสั่นสะเทือนของรถแบบแปลกๆนะอะไรประมาณนี้แบบเนี้ยสาเหตุเนี่ย อาจจะเกิดจากยางแท่นเครื่องเสื่อมสภาพนะครับผมซึ่งหน้าที่ของยางแท่นเครื่องเนี่ยก็คือรับแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นะไม่ให้สั่นแรงจนเกินไปเมื่อยางแท่นเครื่องเสื่อมสภาพนะครับการสั่นจึงมากขึ้นส่งผลมาในห้องโดยสารที่เรานั่งอยู่นี่แหละจนเราอ่ะรู้สึกได้เลยโดยรถแต่ละรุ่นเนี่ยก็อาจจะมียางแท่นเครื่องต่างกันอาจจะมี3ตัว4ตัวซึ่งถ้าตัวไหนเสียก็อาจจะเปลี่ยนตัวนั้นก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดมีงบหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับถ้าเราจะสังเกตกันง่ายๆนะเนี่ยยางแท่นเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราอาจจะมองด้วยตาเปล่าได้ว่าเอ๊ะมันมีการแบบ ฉีกขาดหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเราตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยเราก็ดูว่าถ้ามันสั่นมากผิดปกติมันก็จะได้ยินเสียงชัดมากก็คือเป็นเหล็กเหมือนเหล็กชนเหล็กนะครับ ตรงนั้นตรงใต้แบตเตอรี่ตรงนั้นถ้ามันยังมีแบตนะมันก็จะเป็นยางแท่นเกียร์แล้วก็ข้างใต้ ตรงนู้นตรงในตรงนู้นอีกมันก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเขาเรียกว่าก็เป็นยางรับเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผมก็ ถ้าเสียงดังเวลาเบรกนะเวลาเราเบรกเนี่ยอาจจะมีเสียงจี๊ดจี๊ดคล้ายเหล็กเสียดสีกันนะครับผมก็เป็นสัญญาณว่าผ้าเบรกน่าจะหมดเราก็อาจจะสังเกตได้ไม่ยากนะก็ไฟมาส่องแล้วก็ดูความหนาของผ้าเบรกเอา ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า โอเคก็เนี่ย โอเครถผมมองไม่ค่อยเห็นเลย เปิดไฟแล้วก็มองไม่เห็นอ่ะช่างมันไม่ใช่ประเด็น โดยลักษณะของผ้าเบรกนะครับ เมื่อเนื้อผ้า เบรกถูกใช้จนหมดนะครับจนถึงส่วนที่เป็นเหล็กมันก็จะเกิดการเสียดสีกับจานเบรกนะซึ่งเมื่อเหล็กเจอเหล็กเนี่ยก็จะทำให้เสียงดังจี๊ดจี๊ดน่ารำคาญได้ยินไปถึงในห้องโดยสารเลยนะครับผมซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ย นอกจากเบรกสึกแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ประสิทธิภาพการเบรกเนี่ยลดลงด้วยแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุดังนั้นนะครับถ้าได้ยินเสียงจากเบรกเนี่ยก็ควรจะรีบเปลี่ยนผ้าเบรกเป็นการด่วนเลยนะครับผม เราก็ยังอยู่ที่ช่วงล่างของรถกันอยู่นะ ก็เกิดเวลาเราเลี้ยวสุดหรืออะไรเงี้ยแล้วมีเสียงนะครับผม ก็บางทีอาจจะเสียงแบบประมาณแต๊กๆมาจากล้อหน้าข้างใดข้างหนึ่งนะสาเหตุหลักๆเนี่ยก็มาจากบูชปีกนกสึกนะครับผมทำให้เกิดการเสียดสีกันนะ ซึ่ง บูชมันจะอยู่ข้างใน ไม่แน่ใจว่า สังเกตยากอะรถผมอะเพราะรถผมมันโหลดอะนะรถเพื่อนๆถ้าเกิดไม่ได้โหลดอะไรอาจจะมองได้ง่ายกว่านี้นะครับผม โอเคซึ่งถ้าเกิดหากปล่อยไว้นะครับผมก็จะมีเรื่องของศูนย์ล้ออาจจะไม่ตรงนะครับ control รถได้ยากนะเมื่อขับเร็วๆเนี่ยก็จะเกิด การอันตรายนะครับ เราก็ยังอยู่กันที่ช่วงล่างกันอยู่นะถ้าเกิดเสียงดังเวลาตกหลุมหรือทางขรุขระนะครับผม ก็หรือว่าเราขึ้นลูกระนาดเนี่ย ก็จะยังกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักไม่ว่าล้อข้างใดข้างหนึ่งนะอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ อาจจะเกิดจากลูกปืนล้อแตก หรือว่าโช้คเสื่อมสภาพนะการตรวจสอบว่าลูกปืนล้อแตกเนี่ย คลิปเก่าๆแรกๆเลยตั้งแต่ผมทำเนี่ยก็มีวิธีการทดสอบก็คือว่ายกรถขึ้นใช่ไหมลองหมุนล้อดูแล้วก็จับตรงที่โช้คอัพนะครับผม ถ้าเกิดหมุนล้อแล้วโช้คอัพมันสั่นเนี่ยก็แปลว่าลูกปืนน่าจะเสื่อมหรือแตกนะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้เนี่ยก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับผมซึ่งใช้เวลาไม่นานนะ แล้วก็เสียงมันอะค่อนข้างจะน่ารำคาญเลยนะเวลาขับรถเนี่ยอย่างยิ่งเสียงพวกลูกปืนล้อแตกหรือมีปัญหาเนี่ยเสียงเหมือนมีมอเตอร์ไซค์ขนาบข้างเราตลอดเวลาเลยนะครับผมคราวนี้อันเนี้ยไม่สามารถให้เพื่อนๆดูได้จริงๆแล้วเพราะว่ามันจะอยู่ใต้ท้องรถเลยนะ เสียงแบบเสียงดังใต้ท้องรถนะแบบเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหรือแบบเด็กตีกันนะอะไรเงี้ยโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆหาสาเหตุได้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะลองก้มดูใต้รถดูนะ ว่าเอ๊ะมีอะไรหลุดออกมาหรือเปล่าหรือมีอะไรขูดกับพื้นหรือเปล่านะครับบางทีเนี่ยโอเคอย่างรถ ขับหลังเนี่ย อาจจะเป็นเสียงจากเพลากลางก็ได้ หรือถ้าเบาหน่อยที่มันแบบโอเคมันอาจจะ เพื่อนๆอาจจะไป ขึ้นอะไรที่สูงเนินหรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็นเสียงของท่อไอเสียยางยึดท่อไอเสียเนี่ยอาจจะมีการหลุด หรือว่าฉีกขาดชำรุดแล้วก็เหล็ก ตีใต้ท้องรถนะครับผมโอเคถ้าเกิดอันเนี้ยผมว่าไม่น่าจะ สาเหตุเนี้ยไม่น่าจะ หาได้ยากนะเพราะว่าผมว่ามันค่อนข้างจะได้ยินชัดเจนเลยล่ะเกิดเจอแล้วก็ซ่อมแซมแก้ไขเหมือนเดิมเปลี่ยนยาง หูหิ้วท่อไอเสียใหม่หรืออะไรประมาณนี้ก็จบแล้วนะครับ โอเคคร่าวๆเท่าที่ผมนึกออกเสียงประหลาดๆจากเครื่องยนต์หรือจากช่วงล่างหรือจากใต้ท้องรถเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเรื่องราวที่ผมมานำเสนอในวันนี้ น่าจะประมาณ6เรื่องเนาะที่ว่าเสียงประหลาดๆมาจากห้อง เครื่องมาจาก ช่วงล่างมาจากใต้ท้องรถนะโอเคเดี๋ยวขอสรุปกันอีกทีนึงแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับเสียงดังหลังสตาร์ทเครื่องก็น่าจะเกิดจากสายพานนะครับ 2ครับเสียงดังเวลาเร่งเครื่อง อันนี้ก็น่าจะเกิดจากยางแท่งเครื่องเสื่อมสภาพหรือชำรุดนะครับ 3ครับเสียงดังเวลาเบรกนะครับอันนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากผ้าเบรกหมดนะ 4ครับเสียงดังเวลาเราเลี้ยวนะครับผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจาก บูชปีกนก เสื่อมสภาพนะครับ 5ครับเวลาเราขับรถแล้วตกหลุมหรือวิ่งทางขรุขระแล้วมีเสียงอันนี้ก็น่าจะเกิดจากไม่ชกอัพก็ลูกปืนล้อนะครับ 6ครับเสียงดังเกิดจากใต้ท้องรถนะ อันนี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีอะไรหลุด หรือไม่ก็ ท่อไอเสียยางหิ้วท่อไอเสียเสื่อมสภาพ ประมาณนี้นะที่คิดว่าน่าจะเป็น เสียงปริศนาเกิดจากรถของเราได้นะเพื่อนๆก็ลองสำรวจรถตัวเองดูนะครับว่า รถเรามีอาการลักษณะอย่างนี้หรือเปล่านะถ้าเกิด มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยก็จะได้รีบเข้าซ่อมแซมหรือว่าเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไหล่ชิ้นนั้นได้ทันเวลานะครับผมก่อนที่มันจะไปลุกลามให้มันหนักกว่านี้นะ โอเคหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ